สวัสดีครับ วันนี้ครับเลาะไปไดวันที่ 31 กันยาครับ ตอนนี้เวลาจะ 4 โมงเย็นแล้วครับผม โอ้มาถึงที่หน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับผม วันนี้ไม่มีอะไรครับผม สายเลาะครับผม เพื่อวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันที่ 1 ตุลาคมเปิดป่าภูกระดึงครับ ให้สามารถเดินขึ้นยอดภูกระดึงได้ครับ แต่พรุ่งนี้ผมจะ วิ่งสลับเดินครับขึ้นภูกระดึงครับไปเช้าเย็นกลับครับ จะไม่นอนพักด้านบนนะครับ ก็คือผมจะไปที่ผานกแอ่นจะไปที่เส้นทางน้ำตกถ้าไปได้นะครับผม ไม่นั้นก็จะเลียบหน้าผาผ่านผานาน้อยตรงไปผาหล่มสัก แล้วก็จะวิ่งกลับลงมานะครับผมภายในวันเดียวครับ ปีที่แล้วผมก็เคยทำครับ เคยทำคือวันเดียวกลับประมาณสัก 2-3 รอบนะครับ เนี่ยในเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปิดภูกระดึงไปก็เลยไม่ได้มาวิ่ง แต่พรุ่งนี้เป็นวันแรกครับของปีนี้ครับที่เปิดป่าครับที่ปิดไปแล้วก็เปิดป่าวันที่ 1 ตุลาคมครับผมดูสภาพอากาศแล้วครับณวันนี้นะครับผมตอนนี้ 4 โมงกำลังจะ 4 โมงเย็นครับของวันที่ 30 กันยายนนะครับพรุ่งนี้หวังว่านะครับฝนคงไม่ตกตอนเช้านะครับ ไม่นั้น มันได้มันแน่นอนครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนครับ เวลาวิ่งขึ้นครับ วิ่งขึ้นไม่เท่าไหร่ครับ วิ่งลง ตอนขาลงนี่คงได้มันครับ แต่ถ้าถึง หลังแปแล้วด้านบนภูกระดึงก็จะเป็นทางไม่ชันแล้วครับ มันจะเป็นเรียบๆไปเรื่อยๆครับ อันนั้นไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับ แต่ระหว่างขึ้นจากตีนภูนะครับซัมแหกซัมต่างๆนี่ครับ มันจะมีความชันขี้ตมอะไรนี่มาแน่นอนครับ มันแน่นอนครับพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวคอยดูครับว่าพรุ่งนี้ผมสิเป็นสังใดครับผมเลาะไปไดครับ ก็คือ เลาะไปไดนี่ครับ ไม่ใช่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้คือว่า กิจกรรม outdoor ผมมันเยอะนะครับผมทั้งเดินทางต่างประเทศนะครับ backpack นะครับผมเดินป่าวิ่ง วิ่ง trail วิ่งสัมมปีครับผม ไปนู่นไปนี่เลาะไปลาวเลาะไปนู่นไปนี่ครับผม ก็ครั้งนี้ก็เลยไม่ได้เอา2ล้อมาครับผม พี่แดงคงมาแล้วคงเปียกแล้วก็ผมคงเตรียมตัวไม่ได้มากแน่นอนครับผม วันนี้ผมก็เลยเอารถยนต์มาครับ เพื่อจะวิ่งขึ้นภูกระดึงพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ วิ่งสลับเดินใช้คำนี้ดีกว่าครับผม ก็คือคล้ายๆกับ trekking ครับผมวิ่ง trail อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ลองดูครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับผม ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน การเดินทางของเลาะไปไดนะครับผมจากใจนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม1นะครับผมบำรุงดีเซลอุดรธานีนะครับผมพี่ลงครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับปั๊มหัวฉีดนะครับผมบำรุงดีเซลอุดรครับผมแนะนำเลยครับผม ท่านบริการดีมากเลยครับผมแล้วก็ปัญหาจบแน่นอนครับผมเกี่ยวกับหัวฉีดของรถยนต์ครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลครับผม2ครับผมบนทะเลหมอกเขาค้อ and the Park Coffee นะครับของพี่โจนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้การสนับสนุนเลาะไปไดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่โจครับทั้งสนับสนุนทั้งให้คำแนะนำทั้งให้คำปรึกษานะครับผม และ พี่อาร์ตนะครับผมขอบคุณสำหรับเสื้อที่วิ่งออกกำลังกายนะครับผมตัวนี้ก็พี่อาร์ตก็ส่งมาให้ครับผมให้น้องต่อได้วิ่งอะไรประมาณนี้ก็มีหลายตัวที่พี่อาร์ตส่งมาให้ในการวิ่งออกกำลังกายนะครับผม พรุ่งนี้ก็วิ่งขึ้นภูกระดึงครับขอบคุณพี่อาร์ตจากใจมากๆนะครับผมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมที่ ไม่ได้เอ่ยออกนามนะครับ หลายท่านมากครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณแท้ๆครับผมขอบคุณจากใจจากเลาะไปไดครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับระหว่างที่พูดไปครับนี่หยุดแล้วหยุดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วนะครับผม คืนนี้ผมจะนอนที่ในอุทยานครับข้างล่างครับผม แล้วก็จะไปดูสภาพว่าเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีรายการวิ่งเทรลขึ้นภูกระดึงเปิดป่าด้วยครับผมได้ยินแว่วๆมาครับแต่เห็นเขาว่าจัดทุกปีปีนี้น่าจะจัดด้วยครับเดี๋ยวผมจะ ไปสลอมเบิงครับไปซองเบิงครับว่าบรรยากาศงานก่อนเริ่มงานวิ่งพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานที่จัดครับแต่ผมไม่ได้ลงแข่งกับเขานะครับผมแค่ เป็นนักท่องเที่ยวที่อยากเดินขึ้นวิ่งขึ้นวันเดียวกลับเดี๋ยวไปกันครับ พอมาถึงด่านครับผมเราต้องซื้อตั๋วครับผม ซื้อตั๋วก่อนครับ เมื่อเราได้ตั๋วมาแล้วเราก็ขับรถเข้าไปด้านในครับผม ขับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นครับ ฝน เริ่ม เบาลงแล้วครับผม หวังว่าพรุ่งนี้คงจะไม่ตกนะครับ แต่รับรองว่ายังไงก็พื้นดินเปียกอยู่ครับ ยังไงก็ได้มันแน่นอนครับผมมันแน่นอนครับยังไงมันก็ต้องมันแน่นอนครับ ตอนนี้เดินอยู่บริเวณด้านในอุทยานครับฝนตกครับผม ลินๆนิดนึงครับผม ก็มีการเตรียมงานครับ รู้สึกว่ามีการกางเต็นท์แล้วก็เตรียมงานครับ